ดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ท้ายเรือเหมือนเดิมนะคะ วันนี้บรรยากาศดีอีกแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่เจอบรรยากาศดีๆ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ยังเจอแบบ เมฆเต็มเลยนะคะ มองอะไรก็ไม่เห็นเลยค่ะ พอสายๆหน่อยนะคะ เรือแล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ภาคกลางของนอร์เวย์แล้วนะคะ โอเคนะคะ เราไปชมกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ไปชมว่าบรรยากาศของภาคกลางกับภูเขาของภาคกลางระหว่างภาคใต้กับภาคกลางเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศภูมิประเทศต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับออสโลนะคะ แต่อยู่ครึ่งทางแล้วนะคะ อยู่ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราน่าจะค่อนไปทางภาคกลางหน่อยแล้วนะคะทุกคน เราน่าจะค่อนไปทางภาคกลางแล้วนะคะ <laughs> ตัดภาพมาทางนี้เลยค่ะ <laughs> ตัดภาพมาทางนี้เลยสวยค่ะ เป็นภาพที่สวยก็เลยตัดภาพมาทางนี้ก่อนนะคะ เราอยู่ภาคกลางค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปออสโลค่ะทุกคน เดินทางกลับออสโลกลับบ้านเรานะคะ ก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสองขึ้นฝั่งนะคะ แล้วยี่สิบสามก็นั่งรถไฟต่อกลับถึงบ้านนะคะ ทีนี้ก็เป็นภาคกลางนะคะ ภูเขาก็จะแตกต่างออกไปจากที่เราเห็นทางภาคเหนือนะคะทุกคน ทางภาคเหนือภูเขาก็จะเป็น ไม่ค่อยมีต้นไม้ขึ้นนะคะ ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันลมแรงและอีกอย่างเป็นภูเขาที่ เป็นเป็นหินนะคะ แต่จริงๆก็ขึ้นไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้จะขึ้นไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันเป็น เป็นลมแรงค่ะ ลมแรงแล้วก็หนาวด้วยนะคะ ไม่สามารถจะขึ้นมาได้นะคะ ทุกคน บรรยากาศเมืองนี้ก็น่าอยู่นะคะ เมืองเขาที่นี้เป็นเมืองสวยงามนะคะ ดูเมืองไหนก็คล้ายๆกันสวยเหมือนกันนะคะ <laughs> สวยไปอีกคนละแบบนะคะ เราจริงๆบางครั้งเราก็อยากจะเออไม่ถ่ายภาพแล้วนะคะ แต่พอเห็นความสวยก็จับกล้องขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จน memory เต็มหมดแล้วนะคะ เต็มแล้วจริงๆภาพก็ไม่อยากจะลบด้วยนะคะ อ่านี่สาเหตุทำไมถึงมาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ ก็เพราะสาเหตุนี่แหละค่ะ ชอบเที่ยวแล้วก็ ชอบเดินทางเห็นรูปสวยๆเป็นไม่ได้นะคะ ที่เห็นเป็นห้องๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นห้องเช่าเป็นบ้านเช่านะคะ เป็น เวลา summer นะ summer นะคะ อาจจะมาเช่า ดูเพราะใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะคะ แล้วก็ติดทะเล ติดท่าเรือนะคะ ติดในเมืองพูดกันง่ายๆ เดินทางสะดวกนะคะ เดินทางสะดวก นี่คือบรรยากาศของเมืองนี้นะคะ หน้าเรือของเราตรงนี้น่าจะเอ่อ เขาเทสเรือหรือเปล่านะคะ เขาทดสอบเรือนะคะ น่าจะทดสอบเรือเร็วของเขา บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ เมืองอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะทุกคน จำชื่อไม่ได้ค่ะ เป็นชื่อที่จำยากค่ะ มันชื่อที่จำยาก <laughs> ยอมแพ้เลยค่ะ ยอมแพ้ ปกติก็จำชื่อคนก็จะจำยากอยู่แล้วนะคะ ก็มาจำชื่อเมืองอีกโหหนักไปใหญ่เลยค่ะ พอเป็นคนจำจริงๆจำชื่อคนก็ไม่ค่อยได้เลยนะคะ นี่คือ เอ่อวิถีชีวิตของชนชาวนอร์เวย์นะคะ เพราะเขาอยู่กับน้ำนะคะ เด็กส่วนใหญ่ก็จะว่ายน้ำเป็นเลยนะคะ เด็กส่วนใหญ่ก็จะว่ายน้ำเป็น โอ้เสียงนกค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เรามาอีกมุมหนึ่งนะคะ โอ้ดูเรือใบลำนั้นสวยมากเลยค่ะ เรือใบลำนั้นสวยจังเลย บังเอิญคุณป้าสายเปรี้ยวกับคุณ คุณลุงนะคะ คุณผู้ชายชอบเรือนะคะ แล้วบังเอิญเราโชคดีอีกด้วยนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวไม่เคยเมาเรือเลยค่ะ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ บางวันที่มันคลื่นมันใหญ่มากๆเลยนะคะ คลื่นมันใหญ่ เราก็จะมีบ้างนะคะ มีบ้างเล็กน้อยนะคะ คลื่นสามเมตรอย่างเงี้ยสามเมตร โอ้วันนั้นเจอคลื่นสี่เมตรห้าเมตรค่ะ ไปเยอรมัน เมาค่ะ ปรากฏว่าเมานิดหน่อยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเมืองเขานะคะ ตรงนี้ก็เป็นมิวเซียมนะคะ เป็นมิวเซียม ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรม เรือเฟอร์รี่ลำนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะ ใหญ่มากเลย น่านั่งมากเลย ของเศรษฐีหรือของโรงแรมก็ไม่รู้นะคะ คือลำใหญ่มากเลย น่านั่งจังเลย <laughs> ตรงนู้นก็สะพานค่ะ บรรยากาศเมืองนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นส่วนใหญ่เป็นฟาร์มด้วยนะคะ ดูสิคะ เป็นฟาร์ม ฟาร์มใหญ่ ฟาร์มกว้าง ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ ที่ว่าจะมีฟาร์มก็กว้างแบบนี้ติดทะเลนะคะ ไม่ค่อยจะเห็น
Here, you're the birthday girl, so you take the window seat.
ตอนนี้เราอยู่ชั้นชั้นเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ แต่เราอยู่ในไอ้นั่นค่ะ อยู่ในคาเฟ่ค่ะ
Okay, is someone, is that
อยู่ในคาเฟ่เราไม่ได้อยู่ข้างนอก เลยได้ถ่ายแบบนี้นะคะ บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะทุกคน
I, I'll be happy to give Bob my seat
ดูสิคะเราก็ข้าม
easier for him. Yeah.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะ
Birthday, that's okay.
เรือไว้ป้องกันเกิดอุบัติเหตุนะคะ <laughs> ก่อนขึ้นเขาก็จะว่าสอนเราสอนด้วยนะคะว่า ถ้ามีอุบัติเหตุเราจะทำยังไงนะคะ
Reviewing, um, dinner is at five thirty, and then we leave at six thirty.
โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ